ครับเพื่อนๆ เดินมาตะไกลแล้ว ดูสภาพป่านะครับ ขึ้นลูกนี้นี่เอง เอาเจอแล้วครับ โหครับเพื่อน ครับ เพิ่งขึ้นสวยๆเลย ครับขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย ดูเลยครับ ดอกอวบอันโอ้โหครับ ครับเพื่อนๆ พบกับพานโทนได้ ในช่อง YouTube ชื่อช่องว่า สร้างรายได้จากธรรมชาตินะครับ เราผจญป่ากันทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการครับนอกจากวันน็อก <laughs> วัน ครับ อยู่แถวนี้มันก็ต้องมีแถวนี้อีกแหละ เพียงแต่เรายังหามันไม่เจอครับ ครับเพื่อนๆ เดินมาตะไกลแล้ว ดูสภาพป่านะครับ ขึ้นลูกนี้นี่เอง เอาเจอแล้วครับ โหครับเพื่อน ครับ เพิ่งขึ้นสวยๆเลย ครับขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย ดูเลยครับ ดอกอวบอันโอ้โหครับ เยอะนะครับเนี่ย ไม่รู้มีอีกเปล่า เดี๋ยวขอตัวขุดก่อนนะครับ แรกครับ เรามาขุดกันเลย ถุงรอแล้ว ชินครับ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาดินออกให้หมดให้เลี่ยมเลยครับ นี่ครับไม่งั้นดินมันจะแห้งครับ นะครับ ขุดไม่เวลาขุดไม่ต้องถึงรากนะครับเวลาขุดไม่ต้องถึงราก เอาแค่ดินเลี่ยมๆ ขึ้นมาสักนิ้วหนึ่งก็พอแล้ว ครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับนี่ครับ ดอกสวยๆเลย ครับ รากไม้ครับ ต้องตัดแล้วแหละ ครับ เป็นไง <laughs> สวยๆเลย คิดว่าไม่โดนซะแล้ววันนี้ พอได้กินอยู่ครับ พึ่งโพก็ยังมีนะครับ เน่าในดินก็มี นี่ครับ ตุ่มๆหัวกำลังสวยเลย เน่าแล้วเราก็ตัด เน่าแล้วเราก็ตัดออกเอาไปแล้วแบบนี้ ครับ ได้แบบนี้สักโหลหนึ่งนะเหมาะเลยอ่ะ แหลกครับ เอาไปครับก้านก็ต้มกินได้ <laughs> ก้านก็ต้มกินได้หัวรุด ขึ้นอยู่กับรากไม้ครับเอายาก นะครับ แบนมาเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่ง ครับเป็นไงครับเพื่อนๆ <laughs> หมูแรกก็เสียวแล้ว นะหมูแรกก็ได้เสียวครับมีเสียว ลองมาดูท่านี้มั่ง เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะครับ กลัวเดินเหยียบครับเรื่องของเรื่อง ครับ ตุ่มๆกำลังสวยเลยเนี่ย เป็นดินสายนะครับ เอาดินออกให้เลี่ยมก่อน ค่อยใส่ถุงครับ เสียชื่อหมดนะ ครับ ชัดไหมเอ่ย ครับเอาเลย รากยังพอต้มกินได้นะครับ โดนแทะแล้ว ครับโอ้ย ดอกเนอะ งามใจครับ ครับ เอาดินออกนะครับ เพื่อมีคนขอซื้อกลางทางได้ขายเลย <laughs> นี่แหละครับพานโทน ของแท้ ครับทำอะไรอย่าให้เสียชื่อครับ นี่ เป็นยังไงกันมั้งครับ สวยสดงดงาม อลังการ ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้โหลนะมูเนี้ย มูเดียวน่าจะได้โหลครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอีกครับ มันต้องมีอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่ามันเจอแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้นะครับ นี่ครับผึ้งแทงดินก็มี นะครับใบหักนี่ รากไม้ครับ มีดมันจะดีกว่าเสียมน้อยนะครับ คือมันเลือกปฏิบัติได้มีดอะนะครับ จะเต็มถุงแล้วเห็นไหม ครับ สวยๆเลย เมงเมง <laughs> หอม ชื่นใจ นี่แหละครับขนได้ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูหมูข้างบนมั่ง หมูข้างบนครับ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดก็บอกนะครับ บอกแล้วใครจะรู้ล่ะ นั่นผ่านโถนนี่ อะไรข้างเข้า มันเป็นแบบนี้ครับ <laughs> ดูครับนี่ ขึ้นมานั่งบนนี้แล้วนะครับ ครับ บานอลางชางเลยครับ เป็นไง เอาละพอได้แล้ว <laughs> พอได้แล้วก็โอเคครับ ยิ้มได้ ถือว่าหมาไม่เสียเที่ยวแล้วครับ นะครับ ดอกโอ้โห กำลังแข็งเลยอ่ะ เคี้ยวกรุบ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 เลยแบบเนี้ย ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเวลาขุดแล้วเอาดินออกให้เรียบร้อยเลย ครับมันจะดูสวยงามน่ากิน ครับอันไหนเสียๆก็ไม่ต้องเอาไป ครับ ครับ จุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ ที่มันออกมูละ5 โลไม่มีเลย อยากเจอครับ หมูหนึ่ง4 โล5 โลอะไรเงี้ย นะครับ โอ้ตุ่มๆสวยๆเลย นะครับ แหมถ้าได้แบบนี้นะโอ้โหเหมาะเลยอะครับ ครับเหลี่ยมเห็นไหม เหลี่ยมนะ ครับผ่านโทนทำเหลี่ยมเลยนะ <laughs> คนเดียวก็เสียได้ครับ <laughs> ไปครับ ถุงนี้ก็โลฟา โลฟาแล้ว หมูเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับเพื่อนๆเราไปดูกันต่อเลยนะ ดูชายบนนี้ก่อน ไม่เป็นเลยนะครับ บทมันจะออกมันก็เจอง่ายบทมันจะยากมันก็ยากนะครับ เพื่อนอย่าไปคิดมากการหาเห็ดโคนอ่ะ อย่าคิดว่าวันนี้กูต้องได้นะมันไม่ใช่นะครับ บทไม่เจอมันก็ไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เสียงรถแข่งสนั่นป่าเลย มาวิ่งกันในร่องป่านี่เองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผมพาไปดู ไหนๆก็มาแล้ว เค้กก็ได้โลฟาแล้วไม่เสียเที่ยวแล้ว <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับโอ้คันที่หนึ่ง เอ้ยโอ้โหสุดยอดครับโอ้ยกนิ้วให้โอ้โหแน่นอนครับโอ้โห โอ้โหครับเพื่อน นะครับโอ้ ย สุดยอดเลยครับโอ้โหดู เอาคันนู้นเอาไปขึ้นครับ <laughs> โอ้ย โอ้ ยอดเลยครับ มาแล้วครับลงมาแล้วครับ โอ้โหลงมาแล้วครับ นี่คันที่สามคันที่สี่โอ้ลงมาแล้วครับ โอ้ ยอดครับ โอ้โห แน่นอนครับ อยู่ในป่านี่เอง <laughs> ครับเพื่อนๆมาดูความงดงามของธรรมชาติ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงน้ำตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเป็นยังไง โอ้ นี่นะครับ น้ำตกลงมาจากภูเขาแล้วครับ ข้างบนเขานั่นรถเขาแข่งกันอยู่ นี่ครับ น้ำมันก็เลยขุ่นหน่อยๆ ดูนะครับ ข้างบนน้ำเยอะนะครับเนี่ย มีตัวผึ้งกินน้ำบ้างเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาแล้วต้องดูครับไม่ได้ โอ้โหครับเพื่อนๆเราก็มาถึงนี่แล้ว นี่ครับ แนวเขตพื้นที่สวนป่าหนองยาป้องครับ เสียงจะดังนิดนึง รถมาวิ่งแข่งกันแถวนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พานโทน จะได้มีแรงทำต่อไป มันก็ท้ออยู่มั่งแต่เราก็ยังสู้ครับ สู้จนทุกวันนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชม